เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีกดฝา สูงๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ดูที่ บล็อกตัวผู้ตัวเมียก่อนนะครับ ช่องไฟ ช่องไฟต้องแต่งให้มันห่างกว่าปกตินิดนึงนะครับ ปกติถ้าเราแต่งหนึ่งมิลก็ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ครับ เวลากดมันจะไม่ย่นนะครับ ถ้ามันแคบอะมันจะย่น แล้วก็บล็อกตัวเมียนี้ ถ้าได้หนากว่านี้ก็จะดีนะครับ อันนี้ที่ผมใช้นี่มันสามมิลนะครับ ยิ่งหนามันยิ่งกดง่ายนะครับ นี่สามมิล บล็อกตัวผู้ผมก็ใช้สามมิลนะครับ ตัวล่างนี้ก็สามมิล แล้วก็ผมจะลอง ตัดอะคริลิก เสริมไปงี้นะครับ เสริมตรงนี้เพื่อให้พ้น เพื่อให้ มันโค้งพ้นฝานะครับ กดมามันก็จะเป็นโค้งแบบนี้เลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย นี่ครับ แล้วก็วัดดูนะครับ ว่ามันสูงขนาดไหนแล้วก็ตัด แล้วเอาไปทาบกับแกนก่อนนะครับ เอา เอาขวด เอางานไปทาบกับแกนก่อน เหลือเท่าไหร่แล้วก็ทำบล็อก ให้สูงให้พ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดมือให้ดูนะครับ บางคนหาว่ากดเครื่องมันง่าย เดี๋ยวกดมือก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ ลนให้มันอ่อนให้ทั่วครับ อันนี้ผมใช้ฝา ศูนย์จุดแปด นะครับ ถ้าใครใช้ฝาหนึ่งมิลก็เพิ่มขนาด ไอ ช่องว่างบล็อกเพิ่มมาอีกนิดนะครับ ผมใช้ฝา ศูนย์จุดแปด ผมก็จะทำ อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ช่อง ช่องไฟ นี่ครับ เวลากดใช้แอร์ปั๊มเป่ามันก็จะดันขึ้นมาสูงพ้นเองนะครับ อันนี้ก็ใช้แอร์ปั๊มธรรมดานะครับ ขยี้ขยี้นะครับ มันจะได้สนิท นี่นะครับ แอร์ปั๊มผมก็ใช้แอร์ปั๊มธรรมดานะครับ ตัวนี้ นี่เขาก็จะนูนมาพ้นเองนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเย็นแป๊บนะครับ ใช้มือกดธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้าช่องไฟเรากว้างพอ ที่กดแล้วย่นอ่ะ เราทำช่องไฟไม่พอนะครับ ยิ่ง ยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่ช่องไฟก็จะยิ่งกว้างตามนะครับ จะได้กดง่ายๆ โอเคนะครับ แน่นขนาดนี้ช่องไฟกว้างอย่างแน่นเลยครับ ดึงออกยากเลย เรียบ รอยนี้เรียบสนิทนะครับ ไม่มีการย่น โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับ เอากรรไกรตัดแต่งแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ เขาจะเรียบนะครับ มันก็จะนูนสูงขึ้นมา เท่าที่เรานั่นเองนะครับ มันจะพ้นนะครับ เสริมตัวนี้นะครับ ถ้าสูงกว่านี้เราก็ทำตัวนี้เสริมให้สูงขึ้นนะครับ เวลาเราประกบมันก็จะพ้นนะครับ เนี่ยผมวัดไว้สูงพอดีครับ โอเคนะครับ ลองไปทำดูครับ